ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ในปัจจุบันนี้นะครับคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าระบบสุขภาพนะครับมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรา และในกระบวนการของระบบสุขภาพหรือวิทยาศาสตร์การแพทย์นั้นจำเป็นต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมากนะครับ
จากผลการวิจัยนะคะ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ได้ข้อสรุปชัดเจนว่า ถ้ามีพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ดี จะส่งเสริมให้มีการเติบโตค่ะ
ครับ
พัฒนาการและสถานะสุขภาพทำให้มีคุณภาพชีวิตและอายุยืนยาว แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าพฤติกรรมการบริโภคอาหารไม่ดี ก็จะมีผลกระทบต่อการเจริญเติบโต พัฒนาการ และสถานะสุขภาพ และยังมีความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยโดยโรคขาดสารอาหาร โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ และโรคมะเร็ง ซึ่งเป็นโรคเรื้อรังทำให้ขาดคุณภาพชีวิต และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่สำคัญของประชาชนไทยในปัจจุบัน ดังคำกล่าวที่ว่า you are what you eat ซึ่งจึงมีความจำเป็นที่ต้องเรียนรู้เพื่อการสร้างค่านิยมที่ถูกต้อง และมีสุขนิสัยในการบริโภคอาหาร เพื่อการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค
มีหมอดี จะไปช่วยดูแลให้แน่นอน ในวันนี้แพทย์เชียงใหม่ ทุ่มเทพร้อมใจ ในดงพงไพร จะไปให้ถึง จะขอเป็นที่พึ่ง ให้พี่น้องได้พักพิง จากใจจริง พวกเราแพทย์เชียงใหม่ให้สัญญา
และตอนนี้นะครับเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่สรายุทธสนธิหยำนะครับพยาบาลวิชาชีพของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองสามนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับพี่เขาแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขั้นแรกนะครับก็จะสอบถามพี่ว่า ประชาชนในพื้นที่ส่วนมากครับที่เข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งนี้ครับส่วนมาก มาจากโรคอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมีบทบาทหรือว่าการส่งต่อในลักษณะไหน
ถ้าจะเอาโรคที่มารักษาที่นี่นะครับ แต่ละพื้นที่มันแตกต่างกัน ที่นี่น้องจะสังเกตว่าคลองสามนี่จะเป็นหมู่บ้านเยอะ สังเกตป่ะ แล้วรถลาเนี่ยจะพลุกพล่านมาก เป็นชุมชนใหญ่ ถือว่าเป็นชุมชนใหญ่ ฝั่งนี้จะมีอนามัยอยู่2ที่คือคลอง3หมู่5กับหมู่8หมู่8เนี่ยจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งอีกฟากถนนหนึ่งจะเป็นพื้นที่ทุ่งนาที่ยังเป็นเดิมๆอยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่แต่ฝั่งนี้จะเป็นหมู่บ้านเยอะ การ โรคที่เกิดมันก็จะเกิดเป็นพวกโรค ที่เป็นโรคเรื้อรังที่ผู้สูงอายุมักจะเป็นอยู่แล้ว กับโรคไม่เรื้อรัง เราต้องแบ่งสองอย่างนี้ก่อน โรคไม่เรื้อรังก็คือโรคที่เกิดจากอุบัติเหตุ แล้ว โรคคือโรคไม่ติดต่อนะ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็เป็นโรคเรื้อรังเบาหวานความดันน้องรู้เนอะเบาหวานความดัน ไขมันในหลอดเลือดโรคหัวใจ แล้วก็โรคไต
พี่คะแล้วก็คือเรื่องพวกนี้เนี่ยส่วนมากมีสาเหตุที่เกี่ยวกับการรับประทานอาหาร เสียเป็นส่วนใหญ่
ใช่มันส่วนใหญ่ก็คือถ้าโรคเรื้อรังเนี่ยมันจะมาจากเรื่องของ หนึ่งบุคลิกภาพส่วนบุคคล อันดับหนึ่งอันดับสองก็คือพฤติกรรม behavior ก็คือพฤติกรรม ทางด้านสุขภาพ พฤติกรรมทางด้านสุขภาพก็หมายถึง กินอยู่หลับนอน
ค่ะ
การออกกำลังกายการพักผ่อนทุกอย่าง คือพฤติกรรมสุขภาพ บุคลิกภาพส่วนบุคคลก็คือมีทั้ง background ส่วนบุคคลก็คือกรรมพันธุ์ของแต่ละบุคคลที่ไม่เหมือนกัน โรคบางโรคสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้เช่นเบาหวาน เบาหวานก็ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ นะถ้ามีครอบครัวเรามีพ่อหรือแม่เป็นเราก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคเบาหวาน ได้ก็ติดต่อในกรณีที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมก็อธิบายได้ว่า วิทยาศาสตร์ทางด้านเกี่ยวกับ ชีววิทยาหรือกฎของเมนเดลก็เอามาใช้ได้ในการดู แนวโน้มว่าคนในครอบครัวใคร รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปอ่ะใครมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเรื้อรังพวกที่เกี่ยวกับด้านพันธุกรรม
พี่คะแล้วก็เวลาผู้ป่วยมาเข้ารับการรักษาอะค่ะพี่มีวิธีแนะนำยังไงที่นอกจากการให้ยาไปรับประทาน
นอกจากการให้ แน่นอนเพราะว่ามันเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลยาบางตัวเราจ่ายไม่ได้ บางตัวต้องให้หมอจ่ายก็ไปเน้นการส่งเสริมสุขภาพให้ออกกำลังกายหรืออะไรเพิ่มขึ้นหรือก็เป็นการไปแนะนำการรับประทานอาหารงดเป็นแบบอาหารของหวานหรือของที่เสี่ยงต่อโรคนั้นลงไปแล้วมันก็จะลดการใช้ยาลงไปเลยอัตโนมัติถ้าเขา ดูแลคุมได้ดีใช่ไหมแต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่ดีหมอก็ต้องปรับยาเพิ่มยาคือถ้ารักษาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราจะให้มาเจอหมอทุกวันพฤหัส ถ้าภูมิคุ้มกันในร่างกายเรา แข็งแรงเราออกกำลังกายเรากินอาหารที่ถูกต้อง ตาม สุขลักษณะกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะตามสเต็ปเขานะ มันก็จะช่วยให้เราหายได้เร็วขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยา เราจะเน้นลดการใช้ยาอยู่แล้วล่ะในอนามัยเพราะว่าอนามัยเป็นด่านแรกที่คนที่ต้องมาเจอเราแล้วก็คือ การใช้ยามันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของการรักษา คำตอบแรกของการรักษาของเราคือการให้คำแนะนำเป็นส่วนใหญ่เรื่องการบริโภคอาหาร ก็มีส่วนเรื่องการพักผ่อนก็มีส่วนการออกกำลังกายก็มีส่วน
ครับครับครับและอยากสอบถามพี่ว่าลักษณะของการรับประทานอาหารอย่างไรครับก่อให้เกิดโรคครับแล้วก็ส่วนมากโรคที่เกิดจากการรับประทานอาหารครับมีโรคอะไรบ้างครับ
โรคที่เกิดจากการรับประทานอาหารต้องแบ่งก่อนมีโรคอย่างที่พี่บอกมีเฉียบพลันกับเรื้อรัง
ครับ
เฉียบพลันนี่ก็คือเราไปกินอาหารบูดเสีย
ค่ะ
ก็ท้องร่วงตรงไปตรงมานะฮะแล้วก็ท้องร่วงเป็นนานๆก็อาจจะเป็นลำไส้อักเสบ อาจจะต้องกินยาฆ่าเชื้อเพิ่มขึ้นด้วยถ้ามี
ระยะยาวเลย
ไข้มีอะไรเงี้ยมีติดเชื้อในทางเดินอาหาร ในลำไส้นะจากการกินเอาง่ายๆ
ครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือการกินเหมือนกันแต่กินอาหารไม่ถูกต้องเหมาะสมอย่างที่กล่าวไปตอนต้นๆน่ะก็คือถ้าเราเลือกไปกินอาหารหวานมากเกินไป ไปกินอาหารตามใจปากของมันของเค็มอะไรเนี้ยก็ส่งผลให้ ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นการส่งผลในปัจจัยที่ทำให้เกิด โรคเรื้อรังเช่นโรคความดัน โรคเบาหวาน นะในเรื่องของการกิน ต้องแบ่ง ว่าเฉียบพลันเป็นโรคเฉียบพลันกับโรคเรื้อรัง ว่าเราจะมุ่งเน้นไปด้านประเด็นไหนแต่ว่าถ้าเป็นโรคเฉียบพลันก็อย่างตรงไปตรงมาก็กินอาหารของเสีย นั่นแหละ ท้องเสียท้องร่วงธรรมดาปกติการรักษาก็คือ ให้ยาถ้าเป็นลำไส้อักเสบถ้าถ่ายติดต่อกันเรื้อรังแล้วมีไข้ก็คือเป็นจะให้ยาฆ่าเชื้อร่วมด้วยกับการกิน น้ำตาลเกลือแร่หรือ ORS ที่เรารู้จัก
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นใหม่ๆไม่มีไข้อะไรก็น้ำตาลเกลือแร่ก็ช่วยได้ก็คือชดเชย น้ำและเกลือแร่ ที่ขาดไป เพราะว่าการขาดน้ำและเกลือแร่อย่างเฉียบพลันรุนแรงอะให้เราอ่อนเพลียด้วยไอ้ระบบของไตเนี่ยจะเสื่อมก่อนเลย มันก็จะเสี่ยงนิดนึงแล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรละก็ส่วนใหญ่ก็ ถ้าเราถ่ายอะไรของเสียออกไปหมดทางด้านร่างกายไม่จะเป็นอ้วกหรืออาเจียนในสารพิษมันก็ถูก ขับโดย อัตโนมัติของร่างกายอยู่แล้วเราก็ต้องอาเจียนออกหรือว่าต้องขับถ่ายออกและยาไอ้พวกน้ำเกลือแร่เนี่ยก็เป็นไอ้ที่มันการเป็นพิษจากไอ้ตัวอาหารน่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้ถูกขับออกไปมันยังอยู่ในลำไส้เรา
เข้าใจ มันทำให้ส่งผลระยะยาวใช่ไหมคะระบบข้างในมันจะผิดปกติ
ใช่ถูกต้องหนึ่ง ทำให้ท้องอืดหลังจากเรากินยาอืดถ่ายหนึ่งเลยเราท้องอืดสองลำไส้เราอักเสบอาจจะมีติดเชื้อมากกว่าเดิม
ครับครับครับและนี่นะครับก็
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอ ขอบคุณนะคะพี่สรายุทธสำหรับข้อมูลดีๆวันนี้ค่ะ
นี่ก็คือ จากบทเรียนนะครับก็คือเราได้ความรู้จากพี่สรายุทธนะครับพยาบาลวิชาชีพของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองสามนี้นะครับก็คงเป็นแง่คิดดีๆนะครับที่จะทำให้เรานะครับนิสิตนะครับของมศวแล้วก็ผู้ที่ติดตามรับชมนะครับได้รับความรู้เบื้องต้นจากสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ดีครับน้อง
ขอบคุณ
ดีครับ
ครับครับครับ
คิดนอกกรอบมากมายเปิดตำราดูแล้วอาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แค่เธอเก็ตฉันก็โอเค ลา ลาลา เออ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 ลาลาลานั่นก็สุดยอดแล้วแค่เพียงเธอเก็ตฉันก็โอเค